ข้อความจากปลาโลมา การต่อสู้ครั้งใหญ่ ระหว่างสิ่งเก่าและสิ่งใหม่กำลังเกิดขึ้นภายในจิตสำนึกของมนุษย์ ขณะที่คุณแต่ละคนต้องผ่านกระบวนการชำระล้างอันยิ่งใหญ่นี้ในการเผชิญหน้ากับปีศาจหรือเงาภายในของคุณ และหาที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ ร่างกายของคุณจะได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกของคุณ มนุษย์ถูกสะกดจิตโดยระบบความเชื่อเก่าที่โดนปลูกฝังร่วมกัน และพลังงานด้านลบที่คอยกดขี่ที่ล้อมรอบโลก รูปแบบความคิดแบบเก่า นั้นกำลังส่งผลให้พื้นที่และช่องว่างแก่การเปลี่ยนแปลงของสิ่งใหม่ ให้คุณปลดปล่อย ความพยายามยึดมั่นถือมั่น และหยุดทะเลาะกัน ปล่อยวางอดีต สิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้กำลังช่วยจัดตำแหน่งของวิญญาณคู่ของโลก ด้วยการตื่นขึ้นของรหัสแสง ใหม่ที่เปิดใช้งาน ในตารางทางรูปทรงเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ของหัวใจที่ศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่ และบิดเบี้ยวในชีวิตของพวกเขา การจัดตำแหน่งภายในนี้มีผลอย่างยิ่งต่อผู้ที่ทำงานกับด้านนั้นของหัวใจที่ศักดิ์สิทธิ์นั้น คือตารางเปลวไฟคู่ ความสัมพันธ์จำนวนมากเหล่านี้กำลังผ่านช่วงเวลาของการทดสอบ และการแปลงร่างเพื่อให้แน่ใจว่าสัมพันธ์กันอย่างสมบูรณ์กับพลังงานแม่แบบแฝดของดาวเคราะห์โลก ในการจัดตำแหน่งภายใน คุณกำลังประสบกับความจำเป็นในการปลดปล่อยทุกสิ่งที่ไม่กลมกลืนหรือสมดุลกับแก่นแท้ของพระเจ้าของคุณ สำหรับพวกคุณหลายๆคนแล้ว นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขณะที่คุณกำลังปรับเทียบใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับแก่นแท้ของจิตวิญญาณของแต่ละคน ให้คุณส่องแสง ยอมรับช่วงเวลาแห่งการจัดตำแหน่ง และการชำระล้างนี้อย่างสง่างาม เพราะอีกไม่นานจะนำปรากฏการณ์และพรอันยิ่งใหญ่มาสู่ชีวิตคุณ ข้อความคือการออกจากแมทริกซ์ที่คุมขังอันมืดมิด ที่โลกจมอยู่ใต้น้ำ หลายคนจมอยู่ในระบบธาตุของจักรวาลทางกายภาพ ขณะนี้ ความฝันแบบเก่ากำลังจะพังทลาย แต่ความรักและแสงสว่างแบบใหม่กำลังเป็นรูปเป็นร่าง และนั่นแหละที่ส่งผลให้หลายคนประสบกับความเครียดหรือความวิตกกังวล ซึ่งมักจะอยู่ในระดับลึกที่พวกเขาไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ดังนั้นในเวลาเดียวกับที่เรากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และน่าอัศจรรย์บนโลกของเรา เราต้องรับมือกับพลังงานที่ท่วมท้นอย่างมากในแต่ละวัน กฎแห่งความเป็นหนึ่งถูกทำลาย ผู้คนเคยชินกับการมอบอำนาจของตนให้กับชั้นเรียน ให้กับนักบวชและนักบวชหญิงที่ถือว่าการสื่อสารกับพลังงานที่เหนือกว่าในนามของโลก เรายังเป็นแบบนี้ แต่ความรู้สึกตื่นขึ้นได้รับรู้แล้ว แล้วเราต้องไม่ละทิ้ง สายของวันนี้ ตื่นขึ้นและออกจากระบบธาตุของเครื่องในฝัน หรือ Dream Machine ปัจจุบันเรายอมรับแล้วว่าความจริงเป็นโครงสร้างที่เกิดจากพลังงาน และรูปแบบของแสงและเสียง เมื่อจิตสำนึกของเรามีปฏิสัมพันธ์ภายในโครงสร้างนี้หรือความฝันเราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงนั้น ช่องสัญญาณเดลฟินิกของพลังงานจักรวาลอยู่ในศีรษะของเรา เริ่มต้นที่มงกุฎของเรา ซึ่งเป็นที่ตั้งของจักระมงกุฎ และสิ้นสุดที่ด้านหลังศีรษะของเรา ที่นั่นมีการสร้างสะพานที่พลังงานที่มาจากจักรวาลกระจายไปทั่วร่างกายของเรา ระบบความสมดุลและการเปิดการใช้งานของปาโลมา เป็นระบบที่พี่น้องปาโลมานำมาให้กับเราในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการขยายตัวของจิตสำนึก เป็นระบบสำคัญที่ช่วยรักษาและสร้างความสมดุลให้กับร่างกายของเรา และเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการเปิดใช้งานเส้นใยของปาโลมาใน ดี เอ็น เอ ของเรา ปรับสมดุลของเรา และวางใจในความถี่ที่เหมาะสมสำหรับการสำแดงของจิตสำนึกแห่งจักรวาลของปาโลมาในจักรวาล คือรหัสหลักของการรักษาและความสมดุลของร่างกาย รหัสเปิดสะพานคลองปาโลมา โลมาสื่อสารด้วยการเอาใจใส่ทางไกล ผ่านภาพ ความรู้สึก และความรู้สึก เช่นความรัก นี่คือของขวัญจากพี่น้องปลาโลมา สู่มนุษยชาติ กำเนิดยุคใหม่ จิตสำนึกใหม่ เราได้รับจากพี่น้องปลาโลมาของเรา ซึ่งเป็นระบบการเปิดใช้งานที่สมบูรณ์ที่จะทำหน้าที่อย่างบูรณาการในร่างกายของเราแต่ละคน และทุกๆคน ทั้งทางกายภาพและที่บอบบาง ในเวลาเดียวกันมันจะเปิดใช้งานเส้นใยของปลาโลมาที่อยู่เฉยๆในตัวเรา พวกมันคือรหัสสัตว์จำพวกวาฬ ปล่อยให้ตัวคุณลื่นไหลไป และเข้าสู่สภาวะใหม่ของจิตสำนึกแห่งความสง่างาม มีอิสรภาพและความบริบูรณ์ มันคือจิตสำนึกของจักรวาลที่แท้จริงที่กำลังเปิดใช้งาน ในตัวคุณหลายคน ในร่างกายและในจิตใจของคุณ จากปาโลมา